หิวใช่ไหม หิว ดูดผมไปก่อนลูก ดูดผมไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่มีตังค์แม่ซื้อห่านให้นะ ตอนนี้ไม่มีตังค์ซื้อห่านนะ ดูดผมไปก่อนเนี่ย ดูดผมไปก่อนนะ ดูดผมไปก่อนนะ ให้แม่มีตังค์เยอะๆ สิ แม่ได้ซื้อห่านมาไว้ให้เยอะๆ เลย หนูได้ไม่อด นะ หิวใช่ไหม ให้แม่มีเงินเยอะๆ นะ เดี๋ยวแม่ซื้อห่านๆ มาให้เยอะๆ หนูจะได้ไม่อดนะ เอาไหม มีลาภ หิวมากไหมลูก มีลาภหิวมากไหม หิวมากไหม <laughs> เอ้ย สงสารจัง